สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Diary ค่ะ วันนี้เราอยากพาทุกคนนะคะ เดินทางเข้าสู่โลกภายในจิตใจของคุณเอง โลกที่เต็มไปด้วยพลังงาน ความเชื่อ และเสียงกระซิบเล็กๆ ที่บางครั้งเรามองไม่เห็น แต่กลับควบคุมชีวิตเรา และมีพลังมากกว่าที่คิด เรากำลังจะพูดถึงการ manifest ความมั่นใจในตัวเองจากจิตใต้สำนึกค่ะ เพราะความมั่นใจไม่ใช่สิ่งที่ได้มาจากการแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าราคาแพงๆ หรือคำชมจากคนอื่นเพียงอย่างเดียว แต่ความมั่นใจที่แท้จริงเกิดขึ้นจากภายใน จากจิตใต้สำนึกของเรา ที่ในทุกๆ อาจจะทำงานเป็นกำลังเสริมให้กับเรา ในขณะที่เราหลับ หรือในขณะที่เราไม่รู้ตัว ความมั่นใจที่แท้จริงเกิดขึ้นได้จากการที่เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าในแบบที่ตัวเราเป็นอยู่แล้ว วันนี้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นคนอื่นเลย คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใครทั้งนั้น สิ่งที่เราจะทำไปด้วยกัน ทำไปพร้อมๆกัน คือการสร้างสะพานระหว่างจิตสำนึกปกติที่คุณใช้ทุกวัน กับจิตใต้สำนึกที่เก็บทุกประสบการณ์ ความเชื่อ และตัวตนที่แท้จริงของคุณเอาไว้ นำทั้งสองอย่างมารวมกัน เพื่อให้เสริมสร้างความมั่นใจให้กับคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ มาลองดูกันว่าทำไมความมั่นใจถึงเริ่มที่จิตใต้สำนึก เวลาที่คุณยืนต่อหน้าคนมากๆ แล้วรู้สึกประหม่า จิตใต้สำนึกกำลังบอกคุณว่าคุณไม่ปลอดภัย เวลาที่คุณอยากเริ่มต้นใหม่ แต่มีเสียงเล็กๆในหัวบอกว่าคุณไม่เก่งพอ จิตใต้สำนึกกำลังส่งโปรแกรมเก่าๆ โปรแกรมเดิมๆ ให้ตอบสนอง หรือทำให้คุณรู้สึกขึ้นมาว่า คุณไม่มั่นใจเลย นั่นแหละค่ะ วันนี้เราจะดึงความมั่นใจของคุณออกมา ให้มีมากขึ้น และติดตัวคุณไปตลอด การ manifest ไม่ใช่การบังคับตัวเองให้มั่นใจ แต่คือการค่อยๆ เขียนโปรแกรมใหม่ลงไปในจิตใต้สำนึก เพื่อให้ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ทุกการกระทำสอดคล้องกับความเชื่อใหม่ที่ว่า ฉันมีคุณค่า ฉันมั่นใจ และฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ฉันต้องการในชีวิตนี้ ต่อมานะคะ พลังของคำพูดมีผลกับจิตใต้สำนึกของเราเสมอ จิตใต้สำนึกไม่แยกแยะหรอกนะคะ ว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องที่คุณสมมุติขึ้นมา มันแค่รับทุกอย่างที่คุณพูดซ้ำๆ ไปเก็บแล้วสร้างเป็นความจริงในที่สุด จะช้าหรือจะเร็วแค่นั้นเอง ดังนั้นทุกครั้งที่คุณพูดว่า ฉันไม่เก่ง ฉันไม่สวย ฉันไม่คู่ควร จิตใต้สำนึกจะเชื่อทันที และส่งผลให้คุณรู้สึกแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ แต่ในทางกลับกันนะ ถ้าคุณพูดกับตัวเองซ้ำๆว่า ฉันมั่นใจในแบบของฉัน ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ดี จิตใต้สำนึกก็จะเริ่มเชื่อ และเมื่อมันเชื่อแบบนั้น มันจะเปลี่ยนการกระทำของคุณโดยอัตโนมัติค่ะ ให้เป็นคนที่มั่นใจและเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองจริง ๆ จากนั้นนะคะ การสร้างภาพในใจ visualization ก็สำคัญมากๆ ลองหลับตาแล้วนึกภาพตัวคุณที่มั่นใจที่สุด เดินเข้ามาในห้องที่มีผู้คนมากมาย ยิ้มอย่างสง่างาม พูดอย่างชัดถ้อยชัดคำ คุณเห็นเขาไหมคะ ตัวคุณในแบบที่มั่นใจที่สุด นั่นแหละค่ะ ภาพในใจคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของการ manifest เพราะจิตใต้สำนึกเข้าใจภาษาแห่งภาพมากกว่าคำพูดนะคะ ยิ่งคุณสร้างภาพที่มั่นใจในจินตนาการบ่อยเท่าไหร่ ภาพนั้นจะยิ่งกลายเป็นความจริงเร็วขึ้นเท่านั้นค่ะ ต่อมาให้คุณปลดปล่อยเสียงวิจารณ์ลบๆ ในหัวของตัวเองทิ้งไป หลายครั้งที่คุณเคยไม่มั่นใจ เพราะมีเสียงในหัวที่บอกคุณว่า คุณไม่ดีพอ คุณจะทำพลาดอีกแน่ ๆ เสียงนี้ไม่ใช่ความจริงค่ะ แต่มันคือเศษเสี้ยวจากอดีตเท่านั้น มันอาจจะเป็นคำพูดที่อาจมาจากคำพูดของพ่อแม่ จากคุณครู หรือจากคนที่คุณเคยรักในอดีต แต่วันนี้วันนี้นะคะ เราจะไม่กดมันลงไปในใจ ไม่เก็บกดมันเอาไว้อีกแล้ว แต่เราจะเผชิญหน้ากับมันตรงๆ แล้วบอกกับอดีตเหล่านั้นว่า ฉันไม่ต้องการเสียงนี้อีกแล้ว นับแต่นี้ไป ฉันจะเป็นคนใหม่ที่มั่นใจในตัวเอง การ manifest ความมั่นใจนะคะ ก็คือการเลือกเสียงใหม่ เลือกคำพูดใหม่ เลือกโปรแกรมใหม่ให้ตัวเราเองค่ะ จากนั้นให้คุณยืนยันตัวตนด้วย affirmations ทุกวันเลยค่ะ ในทุกๆเช้าเมื่อตื่นขึ้นมานะคะ ให้พูดกับตัวเองเลยว่า วันนี้ฉันมั่นใจในตัวเอง วันนี้ฉันกล้าเป็นตัวเอง วันนี้ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ ตลอดทั้งวัน แล้วในทุกคืนก่อนนอนนะคะ ก็ให้กระซิบกับตัวเองว่า ฉันทำได้ดีแล้วตลอดทั้งวันที่ผ่านมา ฉันภูมิใจในตัวเองที่สุดเลย การพูดซ้ำๆ คือกุญแจทองที่จะปลดล็อกจิตใต้สำนึก เพราะมันไม่ถามหาหลักฐาน มันเชื่อทุกอย่างที่ได้ยินบ่อยๆ ค่ะ ถัดมานะคะ คือการปลดปล่อยอดีตของตัวคุณ คุณอาจเคยล้มเหลว เคยอับอาย เคยผิดหวัง แต่ความมั่นใจที่แท้จริง ไม่ใช่การทำเหมือนอดีตไม่เคยเกิดขึ้น แต่คือการยืนอยู่ตรงนี้ ในปัจจุบันนี้ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันไม่ใช่ตัวเองคนเก่าคนนั้นอีกต่อไปแล้ว ฉันคือคนใหม่ ฉันคือคนใหม่ที่เรียนรู้ทุกอย่างจากอดีตแล้ว และพร้อมจะเดินไปข้างหน้า คำแนะนำข้อสุดท้าย เราจะพูดถึงการซึมซับด้วยการทำสมาธิค่ะ คุณอาจจะนั่งหลับตา หรือหาช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนนอนก็ได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันมั่นใจในพลังงานของฉัน ฉันมั่นใจในเส้นทางชีวิตของฉัน ทุกลมหายใจเข้าออกคือการย้ำกับจิตใต้สำนึกว่า ฉันคือคนที่คู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อนๆ คะสำหรับหลายๆ คนมันอาจจะยากนะในเรื่องของการทำสมาธิ แต่อยากให้ลองดูจริงๆ ค่ะ การทำสมาธิเปรียบเสมือนการเปิดประตูเข้าไปเขียนโปรแกรมใหม่ แบบส่งตรงถึงจิตใต้สำนึกเลย เพราะในความเงียบ จิตสำนึกจะหยุดต่อต้าน และเปิดรับสิ่งที่เราตั้งใจให้เกิดขึ้นจริง แล้วสิ่งที่เราพูดกับตัวเองจะซึมเข้าไปได้ง่าย ซึมจนฝังในจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คุณได้ฟัง ได้ลองคิดตามจากพอดแคสต์นี้แล้ว ได้เห็นพลังของคำพูด ภาพในใจ และความเชื่อใหม่ๆ ที่คุณสามารถเลือกได้เอง ความมั่นใจไม่ได้อยู่ข้างนอก มันไม่ได้อยู่ที่ใครจะมอบให้ แต่ความมั่นใจอยู่ภายในจิตใจ ภายในตัวคุณเอง อยู่ในทุกคำที่คุณพูดกับตัวเอง อยู่ในทุกภาพที่คุณเลือกจะเชื่อกับตัวเอง และทุกครั้งที่คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันคู่ควร ฉันมั่นใจ จิตใต้สำนึกของคุณก็จะค่อยๆ หลอมรวมมันเป็นความจริงที่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ จนคุณสามารถเห็นได้ด้วยตัวเอง จากชีวิตคุณที่เปลี่ยนเป็นดีขึ้นในโลกของความจริงค่ะ ต่อจากนี้ไป คุณไม่ต้องรอวันพิเศษ ไม่ต้องรอฤกษ์แล้วนะคะ เพราะคุณเริ่ม manifest ความมั่นใจได้แล้ว ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ